ทำหน้าจนกาดไม่ให้เข้าผับ
กาดงงว่า จริงปะเนี่ย ทุกรอบทุกรอบเอ้าก็หนูจริงๆแล้วแบบ
จริงหรือไม่ที่คุณเคยทำหัตถการจนคุณหน้าเบี้ยว
กระพริบตาไม่ได้ก็เคยมาแล้ว รู้ป่าวว่าขนาดแฟนกูยังทักอะว่าซาวติไปทำอะไรมาทำไมหน้าเล็กลงเจลเขาเย็นมากจนเรารู้สึกแบบไม่เจ็บ
ขี้แข็ง
มันแบบอยู่ในเมืองเอลซ่าเหมือนเอลซ่าจับตัวอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ขอลอง สวัสดีค่ะพวกเรา
สวัสดีค่ะ
Friendship Hi ในรายการอย่าบอกใครนะมึงไม่กล้าพูดเลย
พูดเร็วจังอะเหมือนแรปเปอร์
รีบรีบอีตู่รีบก่อน
มึงกูแฮง
โอเค พบกับพวกเรา Friendship Hi กับ unit ไนท์เอ้ยไม่มีไนท์ อันนี้แค่มึงแฮงจริงป้าหรือกูด้วย
อยู่นี่ค่ะ
งง
กับ unit ตู่ไอด้านั่นเอง
ใช
ซึ่งห่าง
่
ไม่คือไม่แปลกหรอกที่มึงจะพูดไม่ผิดเอ้ยพูดผิด
หาย
อะไรกันวะ
เป็นไรอ่ะ
ไม่แปลกหรอกที่มึงจะพูดผิดกันเพราะว่า unit เนี้ยมึงไม่มากันเลย
ก็จริงห่างหายไปเลยหลังจากบิกินี่เซตนั้น
ใช่
อ่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาทำอัปเดตหัตถการ เพราะว่าคลิปที่แล้วมีคนบอกว่าเอ้ยสวยขึ้นทุกคนเลยอัปเดตหัตถการหน่อย คืออีไนท์สวยอยู่แล้วเข้าใจปะ
ใช่ ถูก
เราสองคนนี่แหละ
อยู่อย่างนั้น
<laughs> จริงหรือไม่ที่คุณทำหน้าจนกาดไม่ให้เข้าผับ
กาดงงว่า จริงปะเนี่ย ทุกรอบทุกรอบกูเคยจะไปเหมือนไปเที่ยวต่างจังหวัดนี่แหละแล้วเขาก็แบบว่า ไม่ค่อยเชื่อจริงๆ เขาบอกว่ามีอย่างอื่นที่มายืนยันได้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยกูแบบว่าเอ้าก็หนูจริงๆแล้วแบบ
จริงหรือไม่ที่คุณเคยทำหัตถการจนคุณหน้าเบี้ยว
กระพริบตาไม่ได้ก็เคยมาแล้ว คือคติของไอเนี้ยของไอด้าคือถ้าของไอเนี้ย
ของไอเนี่ย
ของไอด้าคือหัตถการอย่าให้ขาดมีคตินี้ไว้กับตัว
เลิศมาเริ่มทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลยว่าแต่ละคนทำอะไรบ้างซึ่งบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยซาวติสมีอยู่จึงหนึ่งที่เหลือจะให้เป็นเรื่องของคุณไอดาอาทิตย์ละคนละกันจะได้แยกว่า step เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเอาของตูก่อนเพราะของตูน้อยมากก็ไม่ได้น้อยหรอกคือไอ้ไนไม่ทำเลยจริงๆหรอมึงไม่ได้ฉีดอะไรเลยเหรอตั้งแต่แบบ
อ่ะโอเคได้
ไม่ฉีดเลย
จบนะจบนะหน้ากึ๊บแบบนี้คือแม่ให้มา
เข้าใจคำว่า ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยหรือยัง
ของ
ฉีดคือล่าสุดคือดรแบงค์ตอนนู้นอะที่ผมสั้นอะปีที่แล้ว1
โห
ปีแล้ว
ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อยแล้วเราอะ
เหนื่อยเยอะเลย ไม่หน่อยเหนื่อยเกิน
แต่ตอนนี้สวยมากไง
ไม่ ถูก
ปฏิเสธยากอีกแล้ว
ทีนี้ของตู่นะคะก็ที่ทำอยู่อะก็เดิมๆที่เคยรีวิวไปก็จะมีหลักๆอันนี้ล่าสุดที่เพิ่งไปทำมาเพราะว่ามี plan ว่าอาจจะได้แบบออกกล้องบ้างอะไรบ้างก็เลยรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะทำตาม beauty standard ขอเอาตัวเองไปอยู่ใน beauty standard บ้างก็เลยลองไปฉีดเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือไม่ค่อยได้ฉีดเลยนานๆฉีดทีใช่ปะแต่ว่าอย่างล่าสุดไปเกาหลีมาก็ไปทำ Ulthera แล้วก็ฉีด fat มาแล้วก็เกาหลีก็คือฉีด fat แบบว้าวแต่ว่าไม่เจ็บนะเพราะว่าถ้าไปทำที่เกาหลีเขาจะฉีดยาชาด้วยฉีดที่หน้าเลยเพราะฉะนั้น
กูไม่เคยฉีด
แต่ว่าที่เกาหลีอ่ะก็คือเขาจะมีการฉีดยาชาให้ด้วยก็เลยไม่ค่อยเจ็บอะไรเงี้ยแล้วก็จากนั้นก็ผ่านประมาณครึ่งปีก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ
เลิศ
ยังไงดีนะมีคนมาติดต่อไปงานก็เลยงั้นลองกลับไปโบท็อกลิฟต์กรอบหน้ากับ fat เพราะว่าไม่ได้ทำมานานมากแล้วส่วนใหญ่จะ fat ใช่ไหมคะพอรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีปัญหาเรื่องกรามคือฉันเป็นคนอยากมีกรามมากทุกคนอาจจะด่าฉันนะแต่ฉันอยากมีกรามมากจริงคือเป็นคนชอบแบบ
อืม คนมีสันกรามตรง
คนมีมองตรงอะแล้วมันมีจึ๊กตรงเนี้ยมันจะทำให้หน้ามันเป๊ะเว้ยเพราะว่าถ้าใครที่หน้าเรียวเหมือนเราจะมีปัญหานี้ก็คือแก้มมันจะคล้อย
เออ อืม อืม
เห็นไหมที่คนเคยบอกว่าการตัดกรามออกกับบางทีมันจะทำให้หน้าย้อยหรือการฉีดโบท็อกตรงนี้
อืมอืม
มันจะทำให้หน้าย้อยเพราะมันไม่มีอะไรมารองรับไขมัน
แล้วแก้มมันจะห้อยปะ
ใช่เขาก็เลยแนะนำว่าเวลาที่เราฉีดโบท็อกกรามให้เราแบบทำอะไรที่มันยกกระชับหน้าด้วยซึ่งเราเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้หน้าใหญ่คือเราเป็นคนที่ไม่ได้หน้าใหญ่เลยเว้ยแต่ว่าพอมันไม่มีกรามปุ๊บเวลาออกกล้องปุ๊บสิ่งที่มีอ่ะมันคือแก้มมันก็เลยทำให้แก้มอ่ะมันบานออกมันก็เลยทำให้ดูเป็นคนแบบมีแก้มนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วชีวิตจริงอ่ะคือไม่ใช่เป็นคนหน้าแบบมีแก้มอะไรขนาดนั้นนะคะทีนี้ก็เลยโอเคกันก็ลองดูก็เลยไปทำฉีด
อืม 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 อืมอืม
fat ก่อนที่ดรแบงค์นะคะก็คือฉีด fat เสร็จปุ๊บแล้วก็ลิฟต์กรอบหน้าแล้วก็โบกรามนิดนึงพอรู้สึกว่าอ่ะไม่เคยโบกรามมานานแล้วอยากรู้มันจะไปได้แค่ไหน
อืม ก็สักหนึ่ง
ก็
มึงรู้ป่าวว่าขนาดแฟนกูยังทักอะว่าซาวติไปทำอะไรมาทำไมหน้าเล็กลงแบบหน้าเล็กลงแบบเขาดูในไอเนี้ยก็รู้เลยว่าหน้ามึงแบบเข้ามาอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือดรแบงค์คลินิกนะคะทุกคนหน้านี้ได้มา
แต่หน้าอีตู่ตอนนี้เล็กจริง
คือตอนแรกก็รู้สึกว่าไม่เชื่อเพราะเนี่ยฉีดมาประมาณ2เดือนแล้วแล้วล่าสุดเมื่อวานไปเจออีพวกเก้งทัก
อืม
มึงหน้าไปทำอะไรมาหน้าเล็กหน้าเท่ามือหน้าเป๊ะมากกูแบบว่า
เออเอิดเลยวะ
คือเพิ่งฉีดหน้ามาแล้วเข้าที่แล้วเข้าใจป้าแต่ว่าตอนแรกเรารู้สึกว่ามันเป็นแค่แบบคนที่มีกรามก็ต้องไปฉีดใช่ป้าแต่ว่าทีเนี้ยพอนี่ลองไปฉีดปุ๊บอะคือต่อให้เราไม่มีกรามอะแต่เหมือนหน้าส่วนล่างเรามันเล็กลงคือตอนแรกนึกว่ามันแค่แบบกึ๊บใช่ป้าแต่อันเนี้ยคือมันบีบลงไปอีกอะหน้าเรามันยังเล็กได้อีกว่ะ
<laughs> อืม อืม ก็บอกแล้วถ้าคิดว่าหน้าเราเล็กแล้ว เล็กไปได้อีก
แล้วหลังจากนั้นก็เลยรู้สึกว่าพอเข้ากล้องแล้วมันใช้ชีวิตง่ายขึ้นแต่ถ้าเราไม่ได้ทำงานในกล้องเราก็คงไม่ทำเพราะว่าแบบก็ขี้เกียจทำด้วยแต่พอไปทำแล้วก็คุ้มก็คือตอนนี้สรุปก็คือมีโบท็อกกรามนะคะแล้วก็ลิฟต์กรอบหน้าเพื่อให้หน้ามันกระชับแล้วก็
อืม อืม
fat นะคะแล้วก็มี plan ว่าจะทำ Ulthera เร็วๆนี้ <laughs> ทำให้มันหมด
อ่า
นั่นแหละถูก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 
แต่ว่า Ulthera ก็จะแนะนำประสบการณ์คนเคยทำ Ulthera มาแล้วก็คือเลิศเพราะ Ulthera มันจะเป็นการ
อืมใช่
ยกทั้งหมดแบบหน้ามันจะมีความแบบอย่างเงี้ย
มันจะแบบยกยิ่งเราเหมือนอายุเยอะขึ้นอ่ะเขาเรียกว่าตัวคอลลาเจนของเราอะไรเงี้ยมันจะน้อยลงแล้วมันจะหย่อนการที่ทำพวกหัตถการที่เป็นเลเซอร์มันจะช่วยยกกระชับเออ
จะหย่อน ใช่ คือพวก Ulthera มันจะเป็นเหมือนแบบคลื่นบางอย่างอาจจะอธิบายไม่ถูกหลักมากนะคะ
อืม
แต่มันจะเป็น feel คลื่นที่แบบเหมือนเราจะรู้สึกเหมือนมีเข็มประมาณ100
ใช่ใช่
กว่าอันอะ
อืม
ที่เล็กมากๆนะคะ เข้าไปแบบเย็บหน้าเราจึ๊ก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 อย่างเงี้ย ฟังแล้วมันดูน่าหวาดกลัวเนาะ แต่ว่าตอนทำอะคือนี่ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น บางคนอาจจะบอกว่า Ulthera คือเจ็บมาก แต่ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนทนเจ็บได้ บวกกับว่าถ้าทางคลินิกโปะยาชาให้ดี เราก็จะสามารถเป็นระดับความเจ็บที่ทนได้อะแต่ถ้าแบบคุณมีการอุดฟัน
อืม อ่า
มันอาจจะมีความแบบเฮ้ปึ้งอย่างเงี้ย
เคยแบบเสียวฟัน
แบบว่าเฮ้ยอย่างนี้บ้างแล้วในใจก็ภาวนาว่า
แล้วแบบเออ
เสร็จยังวะนิดนึงแต่ว่าผลลัพธ์ออกมาก็คือคุ้มค่าเพราะว่าอยู่ได้นานนะคะแล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากก็มีเลเซอร์จักแร้บ้างซึ่งต้องบอกก่อนว่าเราเป็นคนจักแร้ไม่ได้สว่างแต่กำเนิดอยู่แล้วแล้วก็คือต่อให้เราจะเลเซอร์เราจะไม่สามารถกลับไปจักแร้เหมือนคนที่เขาไม่เคยทำเพราะว่ามันจะมีจักระแลที่คนที่แบบจักระแลเข้าไปอย่างเงี้ย
ใช่ กูด้วย กูด้วย เออ
ที่มันจะเป็นหลุมเข้าไปแล้วมันจะมีการเสียดสีน้อยแต่เราเป็นคนที่จักระแลอ่ะมีเนื้อ
ถูก
เพราะฉะนั้นเวลาปุ๊บอ่ะเวลาเอา
เสียดสี
มันจะเสียดสีเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องปกติที่อาจจะคล้ำหน่อยแต่เราก็พยายามไปเลเซอร์อย่างสม่ำเสมอเลเซอร์ขนอะไรเงี้ยปกติเลยนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วมีประมาณนี้
ตู่คือทำทุกอย่างที่ดรแบงค์อย่างเดียวเลย
ใช่ก็มีแค่ Ulthera ตอนนั้นที่ทำที่เกาหลี
แบบมัดรวมเวอร์
คือขี้เกียจไง
เออ
คือฉันไปดรแบงค์อะอยู่อย่างนั้นทั้งวัน
ไม่แต่ดรแบงค์อะคือเขาไม่ได้สปอนคลิปนี้แต่ว่าคือเราทำด้วยกันมานาน
ใช่
ไปดรแบงค์1วันอะคือสวยตั้งแต่แบบทั้งตัวได้จริงๆนะ
ใช่ เพราะว่านี่ไปทำสิวด้วยคือพูดแล้วนะว่าภูมิใจมากเพราะว่าทุกคนทักมาถามว่าแบบรักษาสิวที่ไหนดีแล้วนี่ก็แนะนำดรแบงค์ตลอดแล้วทุกคนก็ตอนนี้หน้าใสกันหมด
เออ ใช่ จริง
นี่ค่ะตัวอย่างแพรรี่วันเดอร์แลนด์ด้วย
คือ ตอนนี้กูแนะนำพี่กังไปเหมือนกันละ
ใช่เขารักษาที่สิวดีจริงๆค่ะ
ใช่เรื่องสิวที่นี่ต้องการันตีจริง
หลังจากนี้ดิฉันจะเป็นพิธีกรละหมดหน้าที่ของกูละ
อ่ะ
เป็นเรื่องของมึง
มาถึงของไอด้าเดี๋ยวบอกก่อนว่าสิ่งที่ทำทุกๆ6เดือนอยู่แล้วของไอด้าก็คือจะเป็นโบกรามกับฉีด fat เก็บรูปหน้าซึ่งก็เป็นปกติอันนี้จะทำแบบ feel ปีละ2ครั้งก็คือ6เดือนครั้งหนึ่งก็
Feel เหมือน service รถเลย รถก็คือแบบว่าทุก6 เดือน
อยากรู้ว่าตอนนั้นที่หน้ามันเล็กจนเหมือนมนุษย์ต่างดาวตอนนั้นอะคือถี่แค่ไหนในการทำ
เออ กูว่าเกือบทุกเดือนหมายถึงว่าอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้กูทำเดือนนี้แล้วเดือนหน้ากูไปย้ำแล้วกูจะเว้นแค่2เดือนแล้วก็ไปทำใหม่แต่ในอีเวนต์2เดือนนั้นกูก็ทำแบบ HIFU อะไรอย่างงี้ไปเรื่อยไงหน้ากูอย่างเงี้ย
โอ้โห
มึงหน้ากูเล็กมากแล้วหัวตรงนี้โต
ใช่คือต้องบอกก่อนนะทุกคนว่าเวลาที่เราไปทำหัตถการอะไรอะเราต้องดูด้วยว่าโครงหน้าเราเป็นยังไงอย่างตัวต่อให้ตู่จะฉีดกรามอะไรแค่ไหนอะหน้าก็จะดูเรียวเพราะว่าเป็นคนหน้าทรงรูปนี้แต่ว่าของไอด้าจะเป็นทรงที่แบบมันจะเป็นกลมอย่างนี้ใช่ปะ
หัว มันจะเป็นเหมือนทรงสตรอเบอรี่
ใช่มันจะเป็นทรงสตรอเบอรี่เพราะว่ามีโหนกด้วยแต่ว่าถ้าไปฉีดปุ๊บอะเท่ากับว่าสิ่งที่ลดอะมันลดแค่ข้างล่างเว้ยเพราะฉะนั้นหน้าคุณจะกลายเป็นมนุษย์ต่างดาว
ใช่ ทุกคนเรียกกูเอเลี่ยนตอนนั้นเพื่อนๆคือบอกว่าน้องเอเลี่ยนจ้าสวัสดีต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นอ่ะกูไม่ได้มีความรู้เรื่องโครงหน้าตัวเองขนาดนั้นหมายถึงว่าแบบเรามีชุดความคิดที่ว่าหน้าเล็กเล็กคือสวยลดกรามคือจึ้งคือเลิศหัวกูจะเป็นโกยเถยโยมก็ไม่เป็นไร
ใช่ เล็ก ลดกรามเท่านั้น
มึง <laughs> นึกออกปะคือในตอนนั้นแบบชุดความคิดกูคือตรงนี้เล็กไว้ก่อนพอเหมือนอันนั้นได้ไปเข้าดร.แบงค์พอพี่นัทแนะนำเราก็โอเค
คือหมอห้ามด้วยบางทีอะ
ใช่หมอเคยห้ามกูบอกว่าหมอฉีดให้ได้เท่านี้แล้วนะรอบหน้าไม่ให้ฉีดแล้วโอเวอร์โดสอย่างเงี้ยคือหมอเคยแบบเคยเตือนขนาดนั้นแล้วอ่ะก็นั่นแหละก็คือการโบกามฉีด
<laughs>
fat ที่ดร.แบงค์อันนี้ปกติแล้วก็มีเลเซอร์หนวดเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครไปเปิดคลิปจะรู้
อ๋อเออใช่หนวดหายไปเลย
ใช่แต่ก่อนกูมีหนวดแมวน้ำตรงนี้ก็คือเลเซอร์หนวดที่ดร.แบงค์เหมือนกันตอนแรกกูไม่ได้รู้สึกว่าเป็นกังวลเท่าไหร่พอรู้สึกว่าก็เป็น
อืม
character ดีแต่ว่าพอเราเริ่มทำงาน beauty เยอะกูเริ่มแต่งหน้าลง TikTok เยอะมันเริ่มแบบถ้ามันหน้าเกลี้ยงมันน่าจะแบบแต่งหน้าได้ง่ายขึ้น
เราทำงานที่ต้องใช้ หน้าตาต้องอยู่ใน beauty standard นิดนึงซึ่งบางทีเราก็จริงๆไม่ต้องอยู่ก็ได้แต่ว่ายอมที่จะอยู่
ใช่ ใช่ใช่ ยอมที่จะอยู่ด้วย
ความสบายใจที่จะอยู่ตรงนี้
เพื่อความสบายใจแต่ว่าถ้าสมมติใครที่ไม่ได้กังวลอันเนี้ยก็ไม่ต้องทำก็ได้นะ
ใช่เพราะว่าจริงๆนี่ก็มีหนวด
เรารู้สึกว่าการมีหนวดตรงเนี้ยน่ารักหมาย
นี่ก็ไม่ได้เลเซอร์ออก
ส่วนของไอด้าก็คือเลเซอร์หนวดแล้วก็มีดูแลรักแร้กับ Brazilian ปกติอันนี้ไอด้าไปทำกับคลินิกหมอลิส
อ่า
The List Clinic ซึ่งอุ๊ยมึงกูทำแล้วแบบรู้สึกว่าไม่เจ็บเจลเขาเย็นมากจนเรารู้สึกแบบไม่เจ็บ
กีแข็ง
มันแบบออกแนว
อวัยวะเพศหญิงแข็งตัว
มันออกแนวแบบอยู่ในเมืองเอลซ่าเหมือนเอลซ่าจับตัวอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยแล้วก็อ่ะมาเรื่องหัตถการหน้าก่อนเราค่อยไป
ขอลอง
body ดีกว่าอ่ะหัตถการหน้าสิ่งที่ได้ทำเพิ่มมาในปีนี้คือ
อ่ะ
Ultraformer MPT
เนี่ยเป็นสิ่งที่สงสัยมากมีคนพูดสิ่งนี้เยอะมากคืออะไร
มันเป็นการยกกระชับตรงผิวคือของกูทำตั้งแต่คออย่างเงี้ยขึ้นไปจนถึงตรงนี้เลยคือมันก็จะช่วยยกกระชับ
หรอ อุ้ยแต่จะบอกว่าทำคอเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่า เคยมีคนบอกว่าหน้าเราทำแค่ไหนก็ได้แต่คอยากถ้าจะไปแก้ทีหลังเพราะว่าบางคนถ้าสมมติว่าคอแบบอายุเยอะแล้วอ่ะหน้าเราทำอ่ะแต่ถ้าคอเราเหี่ยวอ่ะมันก็จะดูออกอยู่ดี
ใช่ คือกูอะก็ไปแบบปรึกษาหมอว่าจริงๆอายุอะก็26 27แล้วเราก็รู้สึกว่าหน้าไอด้าเป็นคนไม่ได้หน้าใหญ่แต่ว่าแค่อยากให้มันกรึบ
กรึบ
แล้วเขาก็เลยแนะนำตอนแรกจะมี Ultraformer กับตัวที่มึงทำคืออะไรนะ
อัลเทร่า
Ulthera แต่ว่าคุณหมอก็บอกว่าลองทำตัว Ultraformer ก่อนไหมเพราะว่าดูจากปัญหาของกูแล้ว Ultraformer น่าจะแบบเหมาะมากกว่าคือต้องบอกว่าอีตัวพวกอะไรอย่างเงี้ยมันต่างกันไม่เยอะแต่มันอยู่ที่ระดับความลึกเข้าไปถึง
เช่น ตัวนี้เหมาะกับคนมีแก้มตัว่นี้เหมาะกับคนไม่มีแก้ม
ใช อะไรอย่างนี้
แต่ยกเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าอย่างของไอด้าเป็นคนที่มีไขมันตรงแบบตรงอย่างนี้เยอะมันก็ยกขึ้นหน่อยมันก็จะช่วยให้หน้าแบบกรึบแต่ว่าคือกูบอกเองบีบเองว่าไม่อยากให้แก้มมันหายขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่าแก้มมาทำให้หน้ากูมีเอกลักษณ์แบบทำให้กูดูหน้าเด็กใช่ก็เลยเหมือนแบบปัญหาก็แค่อยากจะให้คือตรงนี้กับคอนิดนึงอะไรแบบนี้อันนี้ก็คือตัวที่ทำเพิ่มมาในปีนี้นะคะต่อมากูก็ไปทำตัวเขาเรียกว่า
ใช่ หน้าเด็ก
Relief เป็นการยกกระชับใบหน้าแล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนเลือดแต่ว่าอันเนี้ยแบบเพิ่งไปทำมาน่าจะประมาณต้นเดือนที่แล้ว
ประทับใจว่ะไม่มีศัพท์ใหม่ที่กูไม่รู้จักเยอะมากเลย
คือตัวเนี้ยมันจะแบบเป็นเครื่องที่ใช้นวดเป็นเหล็กเนี่ยแหละมันจะช่วยยกกระชับแล้วก็แบบทำให้ริ้วรอยคือที่กูไปทำตัวเนี้ยเพราะกูเริ่มมีร่องแก้ม แล้วแต่
โอ้ยแต่ร่องแก้มดีขึ้นนะจริงๆพอพูดแล้วแบบใช่เพราะว่าจริงๆก่อนนั้นเนี่ยไอด้าจะมีปัญหาร่องแก้มเพราะเป็นคนยิ้มเยอะ
เห็นปะ ใช่ ใช่เป็นคนยิ้มแล้วหัวเราะแบบแสดงสีหน้าเยอะมากแล้วกูอะที่ตอนนั้นกูคุยกับมึงว่าเอ้ยกูเริ่มมีร่องแก้มแต่ว่าไม่อยากฉีดฟิลเลอร์เพราะ
เพราะว่าหน้ามันจะบวม
ใช่แล้วกูรู้สึกว่ากูโอเคที่จะมีร่องนิดหน่อยแต่ไม่อยากให้ลึกมาก
อืม
ถ้าฟิลเลอร์มันอาจจะตื้นไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยแบบลองไปปรึกษาคุณหมอแล้วก็เลยไปทำหัตถการตัวนี้ที่ศูนย์การแพทย์ธนบุรีก็คือเป็นตัวที่แบบว่าเป็นตัวกระตุ้นเขาจะเป็นเครื่องอะไรก็ไม่รู้อะแต่มันช่วยกระตุ้นแล้วก็ยกกระชับตัวนี้แล้วคือไม่เจ็บอะอย่างพวก
อืมอืม
Ultraformer หรืออะไรเงี้ยมันจะรู้สึกนิดนึงมันลงลึกมันจะนิดนึงแต่อันเนี้ยมึงมันไม่รู้สึกอะไรเลยเว้ยแค่รู้สึกอุ่นๆ
มัน ลงลึก อยากทำเลยอะหน้าก็ไม่ได้เป็นปัญหาหรอกนะแต่เห็นคนอื่นทำแล้วจิตปรุงแต่งอะเข้าใจปะ
เห็นปะเอ้ยแต่ว่ามันช่วยจริงๆอ่ะก็เนี่ยร่องอ่ะเนี่ยมันก็เห็นชัดเลยว่าแบบ
แต่กูเป็นคนไม่ค่อยมีอะไม่ค่อยยิ้ม
รออีกแป๊บนึงก็ได้มึง <laughs> แต่มันก็มีหัตถการใหม่ๆออกมา นั่นแหละแล้วก็ตัวนี้มันเก๋ตรงที่มันช่วยเรื่องรูขุมขนด้วยเว้ยมันช่วยหลายส่วนอยู่แล้วก็ไปทำมาแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยประทับใจและคิดว่าน่าจะทำอีกในอนาคตแต่ว่าอาจจะเว้นระยะหน่อยตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่แนะนำเสร็จแล้วก็มีไปทำเรื่องผิวหน้า
อืม
คือได้ลองฉีดจูวีลุกดูคือกูเห็นว่าคนเขาฮิตไม่ใช่ไรมันจะช่วยเรื่องผิว
อ๋อสับใหม่ละ
<laughs> จูวีลุกคือมันจะเป็นเหมือนแบบเอาตัววิตามินหลายๆตัวผสมเข้าด้วยกันแล้วก็ฉีดเข้าหน้า ซึ่งมันก็จะทำให้ผิวของเราเหมือนแบบแข็งแรงคือปกติกูจะรักษาสิวว่ามันจะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุแต่ว่าถ้าสมมติเราฉีดอะไรพวกนี้มันจะเป็นเหมือนกระตุ้นทำให้
อืม กระตุ้น
ผิวเรามันแข็งแรงเกิดสิวในอนาคตได้ยากขึ้นแล้วก็ทำให้ผิวแบบมีความฉ่ำโกล
ตอนนี้หน้ามึงดีขึ้นมากๆเลยอะ
ใช่ไหมเฮ้ยดีใจ
หน้าดีขึ้นมากๆเลย
นอกจากตัวนั้นที่กูทำผิวแล้วกูก็มีทำตัว Premium Skin Restore ซึ่งเป็นเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนใช้ตัวยาที่แตกต่างกันอันนี้เขาจะมีรวมแบบว่ามีโบเยอรมันเข้าไปด้วยคือมีวิตามิน ผสมเข้าไปอันเนี้ยแล้วก็ฉีดเข้าไปในหน้าเหมือนกัน
ถ้ามึงตายอะเราเผาอะไฟเป็นสีฟ้านะเว้ย จริงๆคือไฟเป็นสีฟ้าเลยอะ
ไม่นี่มันเป็นวิตามินมันก็แบบว่าช่วยเรื่องผิวตัวนี้ก็เหมือนกันก็เป็นตัวที่แบบสร้างทำให้ผิวเงาใด
เออ อืม
อ๋อแล้วก็อันนี้อาจจะช่วยเรื่องรอยด้วยนิดนึงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เห็นผลชัดเท่ากับกลุ่มเลเซอร์นะแต่ว่าทำเพื่อความสบายใจ
อืม
ก็2ตัวนี้นะคะทั้งจูวีลุกแล้วก็ Premium Skin Restore เนี่ยได้ทำที่เฟอร์คลินิกซึ่งเฟอร์คลินิกจะบอกว่าแบบคุณหมอเขาแบบดูแลเองทุกเคสคุณหมอเจ้าของคลินิกอะ
อืม
ซึ่งก็แบบไว้ใจได้แล้วก็มาต่อกันที่ฉีดปาก
อ่าลืมไปได้ยังไง
คือไอด้าฉีดปากจริงๆก็ฉีดทุกๆไตรมาสเหมือนกัน6เดือนนี่ก็แต่จะบอกว่ารอบเนี้ยคนทักว่าสวยที่สุดตั้งแต่เคยฉีดมาแล้ว
กำลังดีอ่ะอันเนี้ย
อันนี้มันประมาณ 5-6 เดือนแล้วน่าจะประมาณ 5-6 เดือนมันกำลังเป็นไซส์ที่กำลังพอดีแล้วเป็นไซส์เพื่อนไม่รอแล้ว <laughs> ก่อนหน้านี้คือเพื่อนบอกว่าเป็นน้องไอ้นี่เดซี่ไอ้ด้าฉีดปากที่เลนคลินิกจริงๆแล้วอ่ะกูบอกเขาว่าขอทรงเดิมแต่แค่อยากเติมให้มันเต็มขึ้นคุณหมอที่นี่เก่งมากไอตัว Ultraformer ไอด้าก็ทำกับเลนคลินิกเหมือนกันต่อมาหลังจากเราทำหน้าเราเป๊ะแล้วเรามาทำร่างกายกันต่อเป็นคนไม่รู้จักพออยู่แล้วกูก็เลยไปคลินิกพี่โจปื้มกูไปฉีด
อ่ะ
fat แขนมา
หรอ
กูรู้สึกว่าคือกูเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วแต่ว่าไอด้าเป็นคนที่ตรงเนี้ยห้อยกูมีกล้ามนี่
นี่เลิศ
แต่ว่าตรงนี้มันห้อยอ่ะแล้วกูแบบบางครั้งออกกำลังกายมันใช้เวลา แล้วเราใจร้อนเกินก็เลยแบบว่าไปปรึกษาคุณหมอแล้วก็เลยฉีดตรงนี้นะคะเป็นแฟต
<laughs> เออ แต่มึงมีกล้ามจริงอีดอก
มึงกูออกกำลังกาย
นี่ดูนี้คนดูก็คืองงละ
<laughs> งงปะ
มุมนี้เห็นเลย
เห็นเลยเหรอเห็นว่า
เห็นว่ามีกล้าม
กูอะสามารถยกอะไรเองได้หมดเลยแต่ว่ามีแฟนอยู่ด้วยทำไม่ได้
<laughs> อยู่แล้ว
คือ อ่อนแอ
อยู่แล้วมึงให้เป็นหน้าที่ของเขา
ใช่แล้วก็อ๋อกูไปโบตรงนี้มา เอาให้คอระหงเวลาใส่เกาะอกใส่
เมื่อยไหม
เดี่ยว
มันเมื่อยไหม
ไม่เมื่อย
หรอ
ทำไมคนอื่นทำแล้วเมื่อยวะ
เออมีคนบอกว่าฉีดตรงนี้แล้วมันเมื่อย
แต่ว่ากูเมื่อยอยู่แล้วหมายถึงว่ากูเมื่อยเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว มันก็เลยไม่ได้รู้สึกเมื่อยเพิ่มนึกออกปะแล้วก็ไปฉีดทำให้คอระหง
<laughs> เออ แล้วมันดีขึ้นไหม
แต่ต้องยอมรับว่ากูเป็นคนคอระหงอยู่แล้วหมายถึงว่ากูเป็น
ใช่เป็น
คนบ่าตรงนี้สวยอยู่แล้วอันนี้ไม่ค่อยเห็นความแตกต่างสำหรับตัวไอด้าเองแต่ว่าตัวไอ fat แขนตรงเนี้ยเห็นความต่างแล้วก็สดๆร้อนๆไม่ใช่สดๆร้อนๆพรุ่งนี้จะไปทำมอร์เฟียสเป็นมอร์เฟียสแบบว่าสลายผิวเปลือกส้มใต้หลังขาของกูคือกูเป็นคนออกกำลังกายแต่มึงเห็นใช่ป่ะว่ากูเป็นคนผิวเปลือกส้มตรงขาซึ่งกูหงุดหงิดใจมากกูออกกำลังกายมา2
อ่าอ่าอ่า
ปีมีอยู่อย่างนั้นก็เลยรู้สึกว่าหรือหัตถการ
มันก็จะช่วย
มันต้องเข้ามาช่วยแล้วก็เลยปรึกษาคุณหมอแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป The Standard ก็คือจะไปทำมอร์เฟียสเดี่ยวทุกคนติดตามนะคะว่าผลลัพธ์เป็นไง
อืม โคตรเลิศ
และนี่ก็คืออัปเดตหัตถการ 2024 ค่ะ
อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวพูดเพิ่มนิดนึงก็คือจริงๆเดี๋ยวเนี้ยจะกลับไปเลเซอร์บิกินี่ละที่ร้านเบล
อ่า
เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าไม่กล้าไปทำร้านอื่นอ่ะ
อืม
คือเหมือนเราชินกับร้านนี้ไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าของที่ตู่ทำอ่ะมันจะเป็นแบบระดับเบาอ่ะจะไม่ได้แบบปึ้งเดียวแล้วหายไปเลยคือต้องทำต่อเนื่องต้องทำแบบเนี้ยก็จะกลับไปทำสัก10
อืมอืม อืม
ครั้งของมึงนี่คือแบบทำปุ๊บแล้วมันหายไปเลยปะ
ของไอด้าทำ6 ครั้งรอบแรกกูทำแบบแยกซึ่งแบบ
อืมเจ็บปะ
ลึกสุดใจแต่ว่า6
<laughs> แต่
ครั้งคือเกลี้ยงเลยกูหายไปปีนึง
หรอ
หายไปปีนึงแล้วเพิ่งกลับมาแล้วกูก็เลยกลับไปทำใหม่
อืม
ใช่แต่ว่ากลับมามันก็บางเว้ยรอบนี้กูก็เลยแบบใช้ตัวเลเซอร์ที่
อืม หายที่แปลว่าไม่มีเลย
ไม่มีเลยไม่มีเลยมาปีนึงจนแบบเหมือนประมาณเดือนที่10 11เริ่มมีขนอ่อนๆ
อืม
แล้วจนแบบก็เลยมีคลินิกติดต่อมาพอดีก็เลยอ่ะกลับไปทำก็ได้แต่คราวนี้เราทำกลุ่มเลเซอร์ที่มันเบาลงแล้วเพราะว่าขนมันอ่อน
ของเนี้ยไม่ทำสม่ำเสมอไงตอนนั้นก็เลยแบบอ่ะมันน้อยลงแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่บ้างก็เลยคิดว่าเดี๋ยวครั้งเนี้ย10
อืม อืม
ครั้งเนี้ยจะลองไปทำจริงจังแบบทุกเดือนแต่จริงๆพวกเนี้ยมันจะไม่มีทางหายไปตลอดชีวิตอยู่ละ
ใช่ใช่
มันจะแบบหายไปช่วงนึงแล้วมันก็จะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ชอบทำที่นี่เพราะมันไม่เจ็บ
ส่วนตัวนะรู้สึกว่าการเลเซอร์ Brazilian บิกินี่อะไรเงี้ยมันทำให้ทำความสะอาดง่ายค่อนข้างดูแลความสะอาดได้ง่ายขึ้นแล้วเวลาแต่งตัวอย่างไอด้าเป็นภาคพื้นทะเลเงี้ยมันเหมาะไงเพราะว่าชอบใส่ชอบแต่งตัวอยู่แล้วแต่ถ้าสมมติใครที่รู้สึกว่าอุ๊ยก็
อืม
self กับการที่จะมีน้องก็ไม่เป็นไรนะ
ใช่มันเป็นความชอบส่วนตัวเพราะว่าจริงๆมันก็มีประโยชน์ของมัน
ใช่ ใช่ใช่
กันแบคทีเรียนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ก็เล็มบ้างอะไรบ้างให้มันแบบไม่เยอะเกินอะไรมีพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
จริง <laughs> feel น่ารักนิดนึงแค่น่ารัก
feel ประมาณนี้นะคะทุกคนก็เป็น unit ไอด้าตู่ที่นายไม่สามารถพูดอะไรได้เลยก็เลยต้องทำกัน2คน
มึง กูเหนื่อยมากอะทำหน้าจริงๆแล้วอยากเป็นแบบ
คือจริงๆแล้วอะเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวไปอยู่ใน beauty standard ขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าเราอะยินดีที่จะอยู่
ใช่ มึงแต่ว่ามันมีวันหนึ่งที่กูอะนั่งตั้งคำถามตัวเองนะเว้ยว่าถ้ากูยอมรับในใบหน้าตัวเองสักนิดนึง แค่นิดนึงอ่ะกูไม่ต้องทำอะไรเยอะขนาดเนี้ย
แต่เราก็ไม่ได้เดือดร้อน
แต่กูเลเซอร์ขน Brazilian ประมาณเกือบปีละแบบต่อเนื่องเว้นแค่2
อ่ะ อ่ะ
เดือนตอนไปอเมริกา
แล้วดีไหม
คือดีมากแบบหมายถึงว่ามันก็ยังไม่เกลี้ยงหมดเพราะกูเป็นคนขนเยอะหมายถึงว่า
เออ
เออ
แบบตามไอเนี่ยขากูยังขึ้นอยู่แต่ว่ามันหายลงเยอะมากแล้วมันอ่อนเหมือนแบบเหมือนขนตามแขนอะ
เออ
คือมันอ่อนลงเยอะมาก
อุ้ยรอด แบบเจ็บใช่ไหม
เจ็บแต่ว่ามันก็คือไม่เจ็บมากแล้วอะพอมันไม่มีขนอะมันจะไม่
ของมึงเอาเจ็บเหรอ
อ่า
เจ็บมากแล้วแต่ว่ากูเลถึงข้างหลังเลย คือเลหมดเลยหน้าหลัง
เนี่ยแหละกูกำลังจะไปทำข้างหลัง <laughs> คือกูเขินนะกูต้อง
มึงแต่ว่าข้างหลัง
แอนตูดเหรอ
ใช่มันต้องนอนแล้วก็แบบยกตูดขึ้นอย่างนี้
เดี๋ยวกูจะลองตั้งใจทำอันนี้ถ้ามันยังไม่หายเกลี้ยงกูจะไปยอมเจ็บละ
โอเค โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือใครอยากให้ตู่กับไอด้าเนี่ยไปทำอะไรคอมเมนต์มากันได้นะคะ
ได้จ้า
วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ